ทุกคนค่ะสวัสดีค่ะสำหรับในตอนนี้นะคะเราก็ยังคงอยู่กันภายในงานของ Motor Expo 2024 ค่ะแต่สำหรับในตอนนี้อยากจะให้ทุกๆคนขยับเข้ามาดูใกล้ๆมาดูความสวยงามนี่เลยขยับเข้ามาได้เลยนะคะสวยไหมคะทุกคนคะสวยใครบอกสวยกดไลค์มาได้เลยนะคะเพราะว่าตอนนี้ค่ะมารีได้พาทุกท่านค่ะมาเยี่ยมชมกันที่บูธของ TOYOTA แล้วก็สำหรับตอนนี้นะคะได้มาอยู่กันกับน้องสาวคนสวยของเราตรงด้านนี้ด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตให้แนะนำตัวเองให้กับชาว banmuangonline ได้รู้จักกันหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแพรนะคะ เป็น brand ambassador ของ TOYOTA ค่ะ
ว้า
<laughs>
วอยากซื้อรถจังเลย
แวะเข้ามาชมได้ค่ะ
มาชมรถใช่ไหม
ชมหนูนี่แหละค่ะ <laughs> ชมรถค่ะชมรถค่ะ
เราต้องบอกว่ามาชมรถสิ
ชมรถค่ะ
นะคะก็สามารถมาเยี่ยมชมรถกันได้ที่บูธของ TOYOTA เนาะแต่สำหรับในวันนี้เห็นน้องแพรบอกว่าเป็น
ใช่ค่ะ
brand ambassador ก็คือจริงๆเนี่ยวันนี้
ใช่ค่ะ
TOYOTA ของเรามีกันหลากหลายรุ่นหลากหลายคันมากๆงั้นแนะนำพี่หน่อยวันนี้ถ้าเกิดเป็นตัวรุ่นไฮไลท์มีรุ่นไหนบ้างคะ
ค่ะ ต้องรุ่นนี้เลยค่ะ ข้างหลังแพรนะคะสีแดงสวยงามมากค่ะ
อ่าฮะ
รุ่น GR Corolla ค่ะ
รวมถึงอีกหนึ่งรุ่นฝั่งตรงด้านนู้นด้วยมีอีกหนึ่งคัน
ใช่ค่ะเป็น New Camry ค่ะ
ว้าวแล้วถ้าเกิดให้บอกว่าเลือกนั่งเป็นแบบว่าเป็นคนนั่งข้างๆแล้วกันน้องแพรเลือกคันไหนดี
ไม่ว่าจะนั่งข้างๆ หรือจะขับเองนะคะแพรก็ต้องเลือกคันนี้อยู่แล้วค่ะ
อ่าฮะ โอ้โห
GR Corolla ค่ะ
พูดมาขนาดนี้แล้วก็สีแดงแบบจัดจ้านขนาดนี้ถ้าเกิดเป็นน้องแพรเลือกสีไหนอีกอ่ะให้เลือกสีอีก
จริงๆ แล้วเรามีสีสีให้เลือกนะคะมีสีแดงค่ะสีขาว
ค่ะ อ่าฮะ
สีดำ แล้วก็สีเทาค่ะ ถ้าให้เลือกจริงแพรก็ชอบสีแดงนี่แหละค่ะเพราะว่าสีแดงมันก็สื่อถึงความสปอร์ต
ว้าว
ความเท่
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นหนุ่มคนไหนนะคะถ้าหากว่าอยากจะจีบน้องแพรนะคะรถสีแดงนะสามารถเลือกซื้อกันได
ใช่ค่ะ ต้องเป็น
้
GR Corolla ด้วยค่ะ
แต่ว่าจริงๆจะบอกว่ารถคันนี้เนี่ยเขาดูดุเขาดูแบบสปอร์ตมากกว่ารุ่นปกติเนาะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเป็นรุ่นพิเศษค่ะ จะเรียกว่า limited ก็ได้ เพราะว่าจำกัดค่ะมีจำนวนจำกัด
ว้าว อ๋อคือมีจำนวนจำกัด
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราจะไปกัดเขา
ใช่
มีจำนวนจำกัดนะ
จำกัดค่ะ
ใครที่สนใจก็คือเนี่ยแหละสามารถมาจับจองกับน้องแพรได้
ได้เลยค่ะ
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
ราคาอยู่ที่ 4,199,000 ค่ะ
4.199 นะคะใครที่อยากจะมาจับจองกันนะคะก็เชิญกันได้เลยแน่นอนว่าภายในงานก็จะมีเป็นพวกโปรโมชั่นต่างๆนะคะรอทุกๆท่านอยู่เพราะฉะนั้นให้น้องแพรแนะนำหน่อยละกันถ้าเกิดว่าอยากจะมางานทั้งทีนะคะก็สามารถมากันได้วันไหนถึงวันไหนบ้างนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ สามารถมาที่งาน Motor Expo 2024 นะคะ ได้ตั้งแต่วันนี้ค่ะ วันที่ 29 ค่ะ จนถึงวันที่ 10 ธันวาคมเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้วบูธของ TOYOTA อยู่ที่โซนเสาประมาณไหนอะไรยังไงเอ่ย
อยู่ที่โซนเสาประมาณ 13 ค่ะ
ค่ะก็คือสามารถเดินมาหาได้เลยนะคะส่วนใครที่สนใจอยากจะจับจองรถจองกับน้องแพรได้ไหม
ใช่ ได้เลยค่ะ
ได้ส่วนลดพิเศษไหม
ก็จะแอบจัดให้แล้วกันค่ะ
อุ้ย หนุ่มๆบอกว่าไม่เอาส่วนลดขอเป็นหัวใจแทนได้เปล่า
งั้นขอไปนั่งข้างๆได้ไหมคะ
<laughs> อย่างนี้หนุ่มๆคนไหนใครสนใจอยากจะรีบจองนะคะ ก็สามารถมาจับจองกันได้เลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องแพรจาก TOYOTA ด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝาก TOYOTA ไว้ด้วยค่ะ
มาจองกันเยอะๆนะคะ สวยไหมใครสวยกว่ากัน ใครสวยกว่ากันอุ๊ย
เท่ากัน
น่ารัก แต่รถสวยที่สุด
ใช่ค่ะ